เมนูนี้ไข่ต้มดองซีอิ๊วค่ะ ง่ายสุดๆไปเลย มาทำน้ำดองกันนะคะ น้ำเปล่า ซีอิ๊วขาว น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานนะคะ น้ำตาล หลังจากนั้นนะคะก็เอาไปตั้งไฟให้น้ำซอสนั้นเดือดค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ นี่เดือดแบบนี้เลย ต้มไข่รอเลยค่ะ นี่ค่ะ ไข่นะคะจะใช้กี่ฟองก็แล้วแต่เลยนะคะ ส่วนตัวสายรุ้งเองจะใช้ประมาณสี่ฟองค่ะ เพราะว่าทานคนเดียวเนาะ ใช้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาไปใส่ภาชนะที่สามารถปิดฝาได้ นำน้ำซอสมาสักครู่นะคะ เมื่อเย็นตัวแล้วนะคะ ก็เอามาเทใส่ในไข่แบบนี้เลย ใส่พริกหั่นลงไปนะคะ กระเทียมหั่นลงไป ใครมีหัวหอมก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อความอร่อยค่ะ แต่วันนี้ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะใส่งานะคะ คั่วเพิ่มความหอมขออภัยด้วยนะคะ งาคั่วนานไปหน่อยก็เลยมีสีค่อนข้างสีน้ำตาลแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ปิดฝาค่ะ ดองไว้สัก สามถึงห้า ชั่วโมงก็ทานได้แล้วล่ะค่ะ แต่สายรุ้งนะคะ แช่ไว้ข้ามคืนเลยค่ะ ทำวันนี้ทานพรุ่งนี้รสชาติกลมกล่อมอร่อยรับรองลองไปทำกันดูนะคะ